สวัสดีค่ะไหนนะ
ทำตาปั๊มจากแกนทิชชู่
ทำปลากำจะแกะที่ทูกันแล้วมาทำกันเลย มีสี มีกล่อง สีน้ำค่ะ นี่สีน้ำจ้ะ
อ่า
นี่สีฟ้า เลข green yellow ขาว โอเค blue black and จู
โอ้
เริ่มมาเริ่มทำกันเลย แม่มาทำดิว่ารออะไรอยู่อ่ะ
เอาแกนทิชชู่มาให้แม่ เราจะใช้แกนทิชชู่อะ
มาต่อกันใช่ไหม
ปั๊ม ปั๊มสีแล้วก็ไปแปะตามกระดาษอย่างนี้นะ แต่คราวเนี้ยแกนทิชชู่อะมันก็เป็นทรงอยู่แล้วทรงกลม
จ้ะ
ผิงอันอยากได้ดอกไม้ไหม
จ้ะได้
อยากได้ดอกไม้ อยากได้ สี่เหลี่ยมไหม เออ เนี่ยอะ
อยากได้สี่เหลี่ยม
อย่างแรกแม่ทำสามเหลี่ยมให้ก่อน บีบไว้ บีบไว้ก่อนแล้วบีบตรงนี้ด้วยนะ บีบก่อนนะ แล้วก็อ่ะวงกลมเราได้แล้ว ต่อไปก็สี่เหลี่ยม
สี่เหลี่ยมอีกอัน
สี่เหลี่ยมบีบ บีบ บีบช่วยกันบีบ เราก็จะได้สี่เหลี่ยมนะ ผิงอันอยากได้หัวใจไหม หัวใจ แม่ทำหัวใจให้ ให้เพื่อนๆดูดิ
แม่
เอ๊ะ เห็นหัวใจไหม เห็นหัวใจ ใจ หัวใจเอายางรัดไว้
ยังรัก
อืม ยางรัดไว้มันจะได้เป็นหัวใจไง อ่ะ เฮ้ย ไม่ได้ไม่ได้ รัดแน่นเกิน
แม่ มันครีมทาหน้าไหม
เออ เหมือน เหมือน เหมือนหลอดใช่ไหม
เหรอ
บางทีทาหน้า โอ้ ผิงอันคิดได้ยังไงเนี่ย เก่งมากเลย เอามาอีกอันนึง
นี่ มาต้องผสมสีกันเลย
อันนี้สีอะไรลูก
สีแดงค่ะ
สีแดงนะ
นี่ว้าว
อืม แดงมาก
Red
อ่ะ yellow ให้แม่
yellow
มานี่มาแม่ถือเอง ได้ไม่เลอะมือ ว้าว
แม่ต้องหาอะไร
อ่ะ blue blue ให้แม่ blue blue
เราจะ เราผสมสีเรียบร้อยแล้วนะ เดี๋ยวเรามาปั๊มกันเลย
อ้าวพี่อันลองนี่เดี๋ยวแม่ทำให้ดูอ่ะอ่ะสีแดงนะ
แข็ง
อ่ะนี่ปั๊มลงไปอย่างงี้ ปึ้งอ่ะยกขึ้นอ่ะแล้วมากดใส่นี่อ่ะ ว้าว โอ้ยอ่ะอ่ะอ่ะเอาปั๊มให้ทั่วกระดาษเลย อันนี้หัวใจเอาลงหัวใจดิหัวใจ
ของแม่ของแม่ของแม่
อ่ะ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 พี่อันอ่ะอุ้ยอ่ะยกเบาๆยกเบาๆนะยกเบาๆอ่ะยกเบาๆให้สีมันมันหยดแล้วเห็นไหมนี่ยกปั๊มใส่นี่ โอ้ แม่หัวใจนี่แม่ แม่หัวใจมาข้างๆเนี่ย นี่หัวใจ อ่ะค่อยกดเอออย่ากดแรงอย่ากดแรงให้สีมันโดน อ่าแล้วก็มาปั๊มใส่บนนี้ปั๊มใส่บนนี้เลย โอ้เอาปั๊มอีกปั๊มหลายๆอันเลยโอ้โหทำไมเยอะจังเลย
เอ๊ะ
อืม สวยไหม
เป็นแบบนี้ด้วยกลมๆเล็กๆด้วย
เออ อันไหนล่ะสี่เหลี่ยมนะ โอ
นี้่
อันนี้สีเหลือง สี อุ้ย โอ้เปลี่ยนไหมเปลี่ยนไหม ผิงอันเมื่อกี้ยกยังไงอะยกอย่างเงี้ยรอมันก็หกอะดิ อืมทำไม
เราจะมาผสมสีให้ดูนะ อย่างแรก สีฟ้า อย่างแรกสี red อย่างแรกสี yellow yellow แล้วก็ red มาบ้องใส่กระดาษดีกว่า ว้าว ว้าว
เป็นสีอะไรเนี่ยฮะ สีอะไรอะผิงอัน สีผสมเหรอ
อืม เสร็จแล้วเพื่อนเพื่อน ดีค่ะมีเรา เลี้ยงเต็มเลยค่ะ
อันนี้ขายอะไรคะเนี่ย
ขายกระดาษ
อันไหนมีกระดาษอะไรมั่งไหนบอกสิ
นี่หัวใจ
โอ้โห เนี่ยนะ
เอาอันไหนคะ
โอ้โห อันนี้วาดเองหมดเลยใช่ไหมคะเนี่ย
เอา ใช่ค่ะ
อันนี้สวยแล้วใช่ไหมคะเนี่ย
ใช่ค่ะ
อันไหนสวยที่สุดคะเนี่ย ไหนชี้ให้ดูหน่อยสิคะ จะได้ซื้ออันนั้นเลย อยากอยากได้อันที่สวยที่สุดอะค่ะ หยิบให้หน่อยอันนึง
นี่ค่ะ
อันไหนคะ
อันนี้แห้งแล้วค่ะ
อันนี้แห้งแล้วใช่ไหม โอ้อันละกี่บาทคะเนี่ย
สามร้อยบาทค่ะ
อุ้ย อันไหนคะ
อันนี้ค่ะ
อัน
นี่ค่ะ
อันนี้เท่าไหร่คะ
เก้าร้อยค่ะ
เก้าร้อยเลยเหรอคะ
ไม่แพงด้วยค่ะ
ไม่แพงนะ โอ้โห อ่ะ อ่ะงั้นขอซื้อเลย
นี่ค่ะ
โอ
นี่ค่ะจ่ายตังค่ะ
้สวยมากอ้าว เอาตังค่ะ อืม แม่ค้างั้นไปก่อนนะ
เอา
ขอบคุณนะคะ
ลืมเงินลืมเงินค่ะ
อ้าวอ้าวลืมเงินเหรอ อ่ะอ่ะอ่ะ
จ่ายเงินด้วยค่ะ
อ้าว bye bye นะคะแม่ค้า
บ๊ายบายค่ะ